ขอยืมวิชั่นจบปูนได้ไหม
เอาไปเดี๋ยว ทำไมอะรับของใครมา
ได้วิชั่นแล้ว โอ้ยอุ้ยอ่ะ ขอโทษครับ สวย สวยจัด
พี่เป็นรุ่นใหญ่ไปนะ
รุ่นเล็กเลยพี่ชาย
ใช่หรอ แก๊งโตไหมพี่หรือไม่โต
ไม่ตกครับไม่ตก
อ๋อ
เห็นใช้รถสีขาวกลัวเด็กกลัวฮะวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรครับ
ดวงแน่เนี่ยครับสมพงษ์กันนิด <laughs> สวัสดีครับพี่ชาย
ดวงเราน่าสมพงษ์กันจริงๆครับพี่โอเคไม่เป็นไรครับ เจอกันพี่เจอกัน
สวยอ่ะ พี่จะไปเลยเหรอ
แต่ไปโพลไหมมึงไปโพลช่วยปะล่ะมันจะได้หมดไว
เอาดิ ผมมีแบบเฟซจบปูนอะไร
ๆได้
พี่โพไปกี่อันละ
พี่ ขอยืมวิชั่นจบปูนได้ไหม
เอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวยังไม่ได้โพลเลยเดี๋ยวจะไปโพลอยู่เนี่ย
พี่รู้ไหมผมต้องมารับกรรมเนี่ยผมไม่ได้รับมาเลย
ทำไมอะรับของใครมา
ได้วิชั่นแล้ว
ไอ้เยสพี่ซื้อมาอ่ะเนี่ย
ใช่ งั้นล่ำเลยล่ะ เออเออ โอ้ฮะ ฮะ อันนี้คืออะไร
ครับนะครับ
ครับ เออ แรงแรงแรงเกิน นั่น
ขอโทษครับ
คืออะไรเนี่ยพี่
เราเป็นหวานใจเขาเองไม่ต้องสงสัย
ว้า
รู้จักกูเนี่ย ใครไอ้คนนี้ใครเนาะ
คืออยากให้ข้าวจริงๆอ่ะแบบ กินข้าวด้วยกันดีกว่า
อ๋อ
เออ
ได้ครับ
โอ้ ยูกิ โอ้ เอาทุกเสามาทุกโค้งโอ้โห เมื่อกี้รถตำรวจปะหรือว่ารถหมอไม่ได้ดูอ่ะ กระจกได้เลยไง มับ เฮ้ย สวย ของในตัวอุ้ยผมลืมเก็บตังค์สวย เอดีเงิน โอ้อุ้ยอ่ะ ขอโทษครับอุ้ย ฮะ สวย สวยจัด สวยจัด ดูอะถอดเกราะก่อนเลยปึ๊บ รุ่นโตชัวร์ตรงนี้ สวย สวย สยองเลยมาสองด้วย ขอโทษครับเมื่อกี้ผม ขอโทษครับ
ครับ
รถพังไหมครับพี่
ไปแล้วครับรถไปแล้ว
รถไปกับน้ำนะครับพี่
เดี๋ยวผมพาไปพาก็ได้ครับพี่ชายเดี๋ยว
อ๋อได้ครับได้ได้
ผมเอาค่าพาให้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เป็นเรื่องเล็กน้อยครับ
เมื่อกี้ผมตีโค้งมา มับเลยดิพี่ชาย
อ๋อ ใช่ครับผมเห็นแล้วเมื่อกี้เนี้ย ผมแบบบ่นในใจแล้วเรียบร้อยผมกะว่าผมตายในน้ำละตอนแรกตัดพอละ
เลี้ยวไม่ได้
โอ้โห ผมเหมาหมดเลย ครับพี่
โทษครับ
ขอโทษครับ พี่บอกเลยพี่รุ่นใหญ่พี่ไม่กลัวใครหรอกบอกเลย
ผมไม่ค่อยไอ้นี่เดี๋ยวผมไม่ค่อยได้ขับรถอะไรพี่ชายผมขับไม่ค่อยเป็น
อ๋อ พี่บอกเลยพี่เป็นรุ่นใหญ่พี่ไม่กลัวใครเลย
<laughs> ไว้ก่อนพี่ชายเดี๋ยว
พี่เป็นรุ่นใหญ่ไหมนะพี่ แล้วพี่พาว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 ใกล้ๆกันเลยครับหลังโรงพยาบาล
อะไรนะพี่ อ๋อ
พี่เป็นรุ่นใหญ่ไหมนะ
รุ่นเล็กเลยพี่ชาย
ใช่หรอ แก๊งแต่แก๊งโตไหมพี่หรือไม่โต
ไม่ตกครับไม่ตก
อ๋อ ใช่หรอ ไม่โตได้รถสีขาวแปลกๆโอ้
ไม่ตกครับพี่ชายโทษทีครับพี่ชาย
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
พี่ชายกระเป๋าแล้วเดี๋ยวผมเอาให้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อครับ
โทษทีครับพี่ชาย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ฮ่าเห็นใช้รถสีขาวกลัวเด็กกลัวฮะวะ ขอ ขอโทษครับ
โอ้พี่ พี่ ก็หายตัวหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ เออขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรครับ
ดวงแน่เนี่ยครับสมพงษ์กันนิด
ดวงเราน่าสมพงษ์กันจริงๆครับพี่โอเคไม่เป็นไรครับเจอกันพี่เจอกัน
สวัสดีครับพี่ชาย สวยอ่ะ ไปไกลก่อนล่ะขออนุญาตไปไกลจากแถวนี้ก่อนล่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมีรอบสาม <laughs> รออะไร ถอดก๊อกก่อนเลยล่ะ ดีนะคุยง่าย เออคุยตรงนี้จบตรงนี้ดีนะไม่จบสภา มุมมองหันแปลกๆว่ะผมไม่ค่อยอ่านเมาส์ผมช้าดิไม่ค่อยเลยไม่ค่อยได้หันเมาส์ มันแคบๆอ๋อผมชอบเล่นมุมแคบไงชอบเล่นมุมมองหนึ่ง ว่า <laughs> บารมีรถพี่แน่นอนครับ นะ รถสีขาวอ่ะกลัวกลัวไหม บ๊ายบาย สวย มับ โอ้ อ่า <laughs> อืม ปูนแตก นี่ไง แล้ว โอ้โอ้ สวย ไม่มีกล่องซ่อมปัจจัยเลยละกัน ไม่เน้นปริมาณเน้นซ่อมรถ ขับรถเหมือนคนหลับในฮะ พรุ่งนี้เปิดกล้องตื่นเต้นไหม <laughs> ตื่นเต้นเนี่ยครับรออะไร กลัวเลยนะ ขอยัดบิดเลยนะพวกเนี้ย ไม่แต่ผมว่าแม่อะไรนะผมว่าเปิดได้ ชิล ก็โดนแกล้งไงเด็ เลดคี120,000โอ้ เข้าเมืองมา3 ปีผมไว้ก่อน รถขับยากเนาะ มันแบบขับยากๆเนาะ แชทว่าไหม รถพังง่ายจัดรถพังง่ายจัด หมดไฟว่ะ เฮีย หมดไฟเลย ขออนุญาตกลับไปฟาร์มงานขาว
<laughs> That's my cat boy. Okay, yeah. K is on the top, man. K S K S K S K Yeah. Just so we get the read, they call me the better. ธุรกิจที่เข้ามา they call me the chaser. พวกมึงก็ได้แต่พูดหุบปาก motherfucker และพวกกู